ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กัดคักกัดแน่ มันเห็นเราอะ มันเห็นเรา ข้าวสวยมันตะกุยกระจกเมื่อกี้ เนี่ยมันนั่งมองหน้าเราเฉยเลย ไป แหม แม่ นี่หลักฐานคาตาเลย เถียงบ่ได้เลย เถียงบ่ได้เลยมึง บักข้าวเหนียวมึง กูได้ยินเสียงแกก แกก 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 นี่ ชัดเจน ไม่ต้องพึ่งกล้องวงจรปิดเลย ไอ้ข้าวเหนียวขี้กระโปกหมา ไม่ต้องพึ่งกล้องวงจรปิดเลยครับ ใครเป็นคนทำ โอ้ หลักฐานคาตาขนาดนี้ มันต้องตามแล้ว มันต้องตาม แกก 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 แกกเลย เออ ไม้แส้หรือคันฟอยล์ดีเนาะ ไม้แส้หรือคันฟอยล์ดีเนาะ เอาจังใดดีเนาะ ฮะ เอาจังใดดี ใครเป็นคนทำนะ ใครเป็นคนทำ
A few moments later.
มันกัดหนูเหรอเมื่อกี้ ข้าวเจ้ากัดหนู ขอมือมันกัดหนูใช่ไหม เมื่อกี้มันกัดหนู เอาขออีกข้างหนึ่ง โอ้ กัดหนู มันกัดหนู มันกัดหนู มันไม่น่ารักใช่ไหม ข้าวสากไม่น่ารัก ทำโตบ่น่ารัก กัดโซฟายังมากัดพ่อมึงอีกอยู่ กูสิให้ยายลงโทษมึง บ่เคยจื่อ บ่เคยจำจักอย่าง ไม่ต้องมาช่วยน้องเลย ออกไป ออกไป ยามเด้อ ออกไป บ่ต้องมาซอยมัน อีสาก ยับออกไป มึงน่ะมันบ่เคยรู้ บ่เคยรู้สึกผิด บ่เลย มึงบ่เคยรู้สึกผิดอีหยังจักอย่างหนึ่ง กัดทำไมเนี่ยฮะ กัดทำไม กูได้ยินเสียงแกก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 แต่เมื่อคืน สิ่งที่บอกไปมึงก็ไม่เคยจำ ไม่ต้องช่วยข้าวสาก ยับไป มึงบ่ต้องมาทำเป็นเบียด ออกไป กัดข้าวกัดของทำลายของ ยายยงกะโทษอีสากมาหลายมื้อแล้ว หลักฐานคาตามากเลยนะเนี่ย หลักฐานคาตามากเลย ฮะ ดีนะกูได้ยินเสียงนี่ กูเลยเดินออกมาดู สุดท้ายได้รู้เป็นมึง มึงเป็นคนกัดตั้งแต่แรก ไม่ต้องช่วย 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 ไม่ให้ช่วย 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 ถ้าช่วยโดนด้วย โอเคไหม ถ้าช่วยโดนด้วยนะ ขยับออกมาเลย ไม่ต้องช่วยเลย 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 เฮ็ดงานกันเป็นทีมสูนี่ มันผิดก็คือผิด มึงกัดใช่ไหม ฮะ มือไหนกัด ปากไหนกัด ปากไหนกัด ปากนี้กัด ปากนี้กัด ปากไหนกัด ปากนี้กัด ปากนี้กัด ฮะ ฮะ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ใช่ไหม กัด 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 มึงกัด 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 กูสิดึกใส่หัวมึงให้มันแตก ใช่ไหม เบิ่งไง กัดกับบักข้าวเจ้าก็จนตาบาดเบิด มึงก็ยังบ่เคยจำ เจ็บกี่ครั้งไม่เคยจำ พอเขาเดินข้ามกะละมังมึงก็เอาอีก หันหน้ามา มึงบ่ต้องมาหันหน้าหนี หันหน้ามานี่ กูด่า กูเทศน์บ่ทันได้จบ อย่าทำตัวเป็นเด็กก้าวร้าวนะ มานี่ นั่น มันเป็นวอแล้วทุกคน มันเป็นวอ